ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้า วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วมั้ง คือว่าผมจะมาหาเพชรต่อ แต่ว่าผมได้แรงบันดาลใจมาจาก คนที่ค่อนข้าง เบียวแตกในห้องผมมาคนหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าผมอยากลองตัดคลิปใหม่ดูบ้าง เพราะเขาดูคลิปของผมแล้วเขาบอกว่า โอ้มาได้เรื่องมาได้เรื่อง มึงรู้ไหมว่ามึงจะต้องตัดไปตอนที่เจอเพชรทีละนิดนิดทีละนิดนิดหรือว่ามันอาจจะนานแต่คนดูอาจจะเยอะ ผมก็เลยต้อง ทำตามที่เขาบอกเพราะอย่างนั้น เจอกันอีกทีตอนเจอเพชร เอ๊ะดูสิ ผมเจอ redstone กับทองด้วย อืม เยอะใช้ได้ นี่ไงทองนี่นี่นี่ทองนี่ทอง นี่ทองนี่ทองปัสนูไม่ทองปัสนูนามสกุลเพื่อนผมเป็นคนหนึ่งในห้องอะนะ จะอย่าใส่ใจเลย อ่าตอนนี้เจอทองอีกก้อนหนึ่งนะครับ ทองอีกกอง ตอนนี้ก็ได้ทองอีกกองหนึ่งแล้ว นี่ผมเจอ redstone ต่ออีกกองหนึ่งด้วย นี่ไง redstone เอ๊ะ เพชรไม่มา ปัญญาไม่เกิด แล้วก็ทองอีกชุดหนึ่ง ว้าว ทองอีกแล้วทอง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  ตก และในที่สุดเราก็เจอบิ๊กบอสของเราแล้ว น้องเพชร ถือว่าใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการเจอน้องเพชรของเรา เพราะว่า เราต้องใช้ ยี่สิบสาม เมตร ตอนนี้เราขาดอีกแค่ แปด เมตร เอ๊ะ เจอเหล็กอีกก้อนหนึ่งด้วย ไม่ใช่ก้อน อีกกองหนึ่งเลยอ่ะ มันเป็นเหล็กอีกกองหนึ่งเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะ ดูนี่สิ ผมเจออะไร ผมเจอเลส เอ้ยไม่ผมเจอ lapis lazuli ว้าว เพียบเลย น่าจะมีประโยชน์ต่อการ enchant ของเราในอนาคตอันใกล้ เอ๊ะ ผมเจออีกแล้ว เจอทองด้วยอ่ะ รอบนี้ ผมน่าจะเป็นสุลต่านกับชาติมาเกิด เพราะปกติเจอแต่ทองคำไม่เจออะไรมากมายเลย เฮ้ย อย่างน้อย อี พี นี้เราก็เจอเพชรนะครับเนี่ย อุ้ย ความลับหลุด เมื่อกี้เราดูเพลงระหว่างขุด คงไม่มีใครว่าเราหรอกมั้ง เอ้ย หลังจากที่ผมความลับหลุดไป ผมก็ได้เจอเหล็กอีกก้อนหนึ่งด้วย เอ๊ะ แค่สองก้อนนี่หว่า แย่จังเลย เอ้ย ดูนี่สิครับท่านผู้ชม ผมเจออะไร redstone ไม่รู้จะไปทำอะไรเยอะแยะเหมือนกัน redstone นี่มีแทบจะถมบ้านถมเมืองได้อยู่แล้ว อันข้างล่างต่ออีกนี่นา แหม่ เอ้ยโยผมเจอ redstone อีกแล้วอ่ะ ว้าว redstone เต็มพื้นที่ เต็มบริเวณไปหมดเลย ผมไม่รู้จะเก็บ redstone ไว้ไหนแล้วเนี่ย โห แล้วพี่แก drop ทีหนึ่งพี่แก drop เยอะด้วยนะพี่ redstone เนี่ย เอ้ดูนี่สิ ว่าใครคนไหนได้เจอทอง ผมว่าคนที่เจอทอง แถวนี้ต้องหล่อมากแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เอ๊ คงใช่แหละ เอ๊ดูนี่สิ ว่าใครขุดมาจนเจอถ้ำ แถมในถ้ำนี้มันจะมีเจอปัญหามามากมาย ในการถ่ายทำวิดีโอนี้ ผมก็ได้เจอ lapis อีกก่อนนะเดี๋ยวผมต้องเอา คลิปของวิดีโอนี้ไปรวมกับวิดีโอที่มันตัดไปเองอัตโนมัติ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมใช้ตัวเดียวมีอ่ะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ถึงในเรื่องสวยๆก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันนะครับ เราเจอ redstone กันด้วยนะเนี่ย ว้าวจำนวน redstone มากมายในตัวผมผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจริงๆเลยเนี่ยเจอทำเลยเดี๋ยว ไปหาต่อตอนเจอเพชรเลยแล้วกันนะ ในที่สุดชีวิตก็ให้รางวัลอะไรกับผมบ้าง แต่เหมือนผมจะทำดีน้อยเกินไป ทำไมรางวัลกูเป็นแค่เพชรเม็ดเดียวเองวะ เอาจริงดิ มันจะไม่มีเม็ดอื่นให้จริงๆดิ แย่ว่ะ เหมือนในเรื่องที่แย่ก็ยังจะมีเรื่องที่ดี เฮ้ยเราได้เพชรใหม่ด้วยหนึ่งก้อนแล้วตอนนี้ไปสิบเจ็ดก้อนแล้วขาดอีกแค่ อีกหกก้อนเฮ้ยทุกคนดูนี่สิ ผมมีความโชคดีคูณสองด้วยนะครับ ผมเจอทั้งเพชรเจอทั้ง redstone ณตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมดวงดีมากเลยอ่ะ ผมเจอทั้งเพชรเจอทั้ง redstone ด้วยกันเลยอ่ะ แจ่มแมวจัดๆเลยครับ สุดยอดมากเจอทั้งเพชรเจอทั้ง redstone ไม่ธรรมดาจริงๆ ขุดมาตั้งนานกว่าจะเจอได้ แทบจะกระอักเลือดตายคาที่น่ะ เฮ้ redstone เหมือนผมพบค้นพบถ้ำใหม่ ที่เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไร ดีเลย ผมเจอแค่แร่ redstone ก็เลยขุดแร่ redstone ติดไม้ติดมือกลับบ้านสักเล็กน้อย อู้โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอเพชรเพิ่มด้วยอ่ะ เหมือนจะ ใกล้ครบแล้ว อย่าทำแบบนี้ yes ในที่สุดภารกิจใน อี พี นี้ก็จบลงสักที ภารกิจหาเพชรมา หลากหลายล้าน อี พี ของผม จริงๆไม่กี่ อี พี หรอก แต่ก็เป็นระยะเวลานาน ตัดไปตอนขึ้นไปข้างบนเลย ว้าวเราก็เป็นการผจญภัยตามหาเพชรที่โคตรตะละเหนื่อยเลยอ่ะท่านผู้ชม อ้าว เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามีเพชรอยู่ที่บ้านตั้งสองเม็ด จริงๆเราขึ้นมาตั้งแต่รอบนู้นได้เลยนะเนี่ย ตั้งแต่ตอน อะไรของเราฟะ ไม่เป็นไร ได้เวลาติดยศตัวเองว่าเป็นผู้พัน อันดับหนึ่งของโลกแล้ว เราจะได้เป็นผู้พันแซนเดอร์แล้ว เอ้ยไม่ใช่นะเขาขายไก่อยู่ แต่ตอนนี้เราก็จะได้เรียกตัวเองว่าคน ที่ใส่ชุดเกราะเพชรได้แล้ว ผมจะกลายเป็น pro player แล้ว ชึบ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 เฮ้ยผมมีชุดเพชรใส่แล้วทุกคนทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโชว์ความเฟี้ยวของชุดเพชรโชว์เลย เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ นี่นี่นี่ต้องไปที่วิดีโอแล้วก็ นี่เป็นไงผมมีชุดเพชรใส่แล้ว โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมดีขึ้นเยอะเลย ต่อไปเราจะมาเผา armor stand เอ้ย เราจะมาเผาหิน เพื่อที่จะเอาหินไปทำเป็น หินในระดับสูงสุด ไม่ใช่ระดับสูงสุดมันเป็นแค่แบบว่า ยังไงอะ เป็นหินแบบ จาก stone ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น smooth stone คือหินแบบละเอียดยิบยิบเลยอะ เอ๊ได้แล้ว แล้วก็เอาหินมาเผาเป็น smooth stone เอ๊ตอนนี้ผม ได้มาแล้วสำหรับ smooth stone นะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าผมอยากได้ armor stand มาตั้งแอกไว้ที่บ้านตัวเองแค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือก็กลับเข้าคลังไป นี่ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะว่าผม อยากจะทิ้งทุกอย่างที่เป็นอดีตของผม ลงไปนะที่ที่นี้ ที่เดียว แต่ดาบผมจะใช้เป็นดาบเหล็กละ ผมจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมา นี่ไง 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 เรียกว่าของตกยุคไปแล้ววันนี้ นี่ผมสอนทำท่าทาง เป็นไงเฟี้ยวไหม นี่แหละทางเป็นแบบสิ่งที่ดีมากเลยสำหรับผมนะ เราย้ายเตียงกลับขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ว้าว ที่นี่ถือนะเป็นจุดเริ่มต้นของผม มันสุดยอดจริงๆเลยครับคุณผู้ชม ที่นี่ก็ฟาร์มเลยนะ ลงถ้ำไปนานเกินจน พวกข้าวพวกอะไรมันโตจนแบบ ความเก็บเกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวไผ่ เอ้ยไผ่ตกน้ำโอเค ได้ละ มันเรียกว่าไผ่หรือมันเรียกว่า sugar cane วะ แต่ทำไมผมเรียกไผ่วะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมเรียกไผ่แต่ว่ามันก็เรียกง่ายดีนะ มันติดปากมาตั้งแต่สมัยไหนสมัย อะไรก็ไม่รู้ตอนที่ผมหัดเล่น Minecraft ครั้งแรกตั้งแต่ตอน ยังเป็นเด็กกระโปโลโกบิโดอยู่เลย ตอนนี้ก็ อืม เราก็ต้องมานั่งปลูกอ้อยหรือไผ่จะลงจะเรียกอะไรกันแน่วะ เออ เราเรียกว่าไผ่นั่นแหละ เออชึบชึบ มันจะปลูกยังไงครบวะ อึบอึบอึบ เราต้องใช้พื้นที่ในการปลูกเล็กน้อย อึ๊บ แล้วทำไมไม่เอาอันนี้ผลักออกมา งง งงใจกับตัวเองจริงๆเลย ไงกำลังตื่นเต้นอยู่ไงได้ของใหม่อะได้แบบ ได้ชุดเกราะเพชรทั้งเซตเลยแล้วครับเนี่ย ยี่สิบสามเม็ดคำนวณมาอย่างดีแล้วว่าต้องใช้ชุดเกราะเพชร ชุดเกราะเพชรต้องใช้เพชรเท่าไหร่ คือแบบลงถ้ำจนหลอนน่ะทุกคนคิดดูเอาแล้วกันน่ะลงตั้งแต่วันที่สิบห้าจนวันที่สิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดใน Minecraft ที่ผมทำมาทั้งหมดเลยก็ว่าได้แล้วเนี่ย นับว่าเป็นสิ่งที่ sigma boy มากเลย เพราะว่าผม โคตรจะเหนื่อยสำหรับคลิปนี้เลย แต่ก็ถือว่าโคตรจะคุ้มเลย เพราะว่าจบโปรเจกต์ที่ผมจะต้องไปนั่ง ไล่ หา กับเพชรที่เหมือนจะหนีผมอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ผมกำลังจะเอาเนื้อเน่าไปให้หมากินนะนะ ยาวไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ก่อนจะจากกันไปผมขอให้คุณดูหมาผสมพันธุ์กัน มันแค่หน้าชนกันมันก็มีลูกออกมาแล้วอะสุดยอดไปเลยอะเกม Minecraft อะ Amazing Minecraft มันก็เป็นเวลาสมควรแล้วที่คลิปนี้จะได้จบลง หลังจากนี้เราคงได้ทำคลิป Minecraft ลงเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือชีวิตผมมันจะยากขึ้นเยอะเลย แต่ชีวิตคนดูอย่างคุณ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย ให้พวกวัวดูอาหารไปแค่นั้นแหละ ผมไม่ให้มันกินหรอก ไปละขอบคุณ ที่รับชม